มองซ้ายมองขวามาสะดุดตากับคันนี้ วันนี้รีวิวคันนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะ เซลฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ วันนี้นะคะยังอยู่กับเบนซ์ค่ะ เป็นเบนซ์นะคะ ซี หนึ่งแปดศูนย์ Exclusive นะคะ รหัส ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ปี สองพันสิบห้า ค่ะ เป็นรถอีกหนึ่งสีนะคะ ที่ถ่ายรูปและทำคลิปค่อนข้างยากนะคะ ที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเห็นสีได้ชัดเจนนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีออกฟ้าเทานะคะ จะไม่ใช่สีบรอนซ์เงินเนาะ บางมุมอ่ะอาจจะมองว่าเป็นสีบรอนซ์เงินหรือเปล่า สีเทาหรือเปล่า แต่ถ้ารถจริงอะค่ะ จะเป็นสีฟ้าเทาค่ะ คันนี้สวยอีกแล้วค่ะ สวยทั้งภายนอกภายในนะคะ รถมือเดียวนะคะ ลูกค้าเก่าออกศูนย์เบนซ์ป้ายแดงค่ะ ไปดูด้านในค่ะ สำหรับตัวรุ่น Exclusive นะคะ ก็จะเป็นลายไม้แบบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นสีครีมลายไม้ทั้งแผงประตูแล้วก็คอนโซลเลยเนาะ ค่ะ ไปถึงค่ะ ไปถึง ไปถึง <laughs> ไปถึงด้านในค่ะ เป็น push start นะคะ เนี่ยลูกค้าเพิ่ง maintenance น่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมานะคะ ฟังก์ชันครบนะคะ ครบคันเลยคันนี้นะคะ เลขไมล์ขออภัยในความเยอะหน่อยนะคะ เลขไมล์แสนแปดเนาะ เดี๋ยวฝนจะขอเออทำประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้านะคะ ถ้าใครสนใจเนาะ ดูความดูความครบของเขาอ่ะ ก็โอเคแล้วเนาะ แล้วก็ดูความแบบงานของเขา เป็นรถมือสองที่แบบฝนว่าค่อนข้างเนียบนะคะ ทัชแพดใช้งานได้ปกตินะคะ ฝนลองให้แล้ว แล้วก็ตัวเนี้ยก็ยัง smooth นะคะ เวลาเปิดเบนซ์น่ะเนาะ เวลาเปิดมันจะนิ่มอย่างเงี้ยเนาะเอ่อกล้องหลังค่ะชัดเจนนะคะ กล้องหลังชัดมากนะคะ ชัดมากเซลล์ฝนลองให้แล้วเนาะ ก็ครบคันนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อที่ตัวพักแขนนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีขาด ไม่มี เขาเรียกอะไร วัสดุไม่มีเอ่อริ้วรอยเลยนะคะ ดูให้แล้วนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลย ใช้งานเปิดปิดได้ปกติเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ มีตัวรองน่องด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวรองน่อง <laughs> ตัวรองน่องเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ปรับที่ประตูได้เลยนะคะ สภาพเบาะหนังสีครีม โอเค สวยงามนะคะ ทุกจุดไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เซลล์ฝนเองทำไมผมเหมือนเป็นสีนี้จริงๆผมไม่ได้เป็นสีนี้นะ อ่ะ อะไรม่านหลัง ม่านหลังก็ใช้งานได้ปกตินะคะ เปิดลงไปดูที่ด้านหลังค่ะ แอร์หลังนะคะ เย็นฉ่ำนะคะ เซลล์ฝนดูให้แล้วเนาะ เย็นฉ่ำเลย แล้วก็สภาพเบาะนะคะ สภาพเบาะด้านหลังอ่ะ สวยกว่าด้านหน้าอีกเนาะ ดูฝนให้ดูใกล้ๆเลยอันเนี้ยเนาะ สภาพเบาะนะคะ ตัวพักแขนตรงกลางนะคะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีคราบเหลือง ไม่มีคราบดำนะคะ ตรงที่เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ อ่า เปิดนะคะ สะอาดเอี่ยมอ่องนะคะ เออ คันนี้ คันนี้ดูสะอาดเนาะ ดูสะอาดแล้วก็ดูผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะ ไม่ค่อย เจ้าของเก่าน่าจะดูแลดีนะคะ ปกติคราบเคลือบตรงนี้ต้องมีบ้างเนาะ รถสิบ สองพันสิบห้า ก็กี่ปีแล้วอ่ะ เจ็ดแปด ปีแล้วเนาะ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ เบาะหลังนั่งสบายค่ะ กุญแจครบสองดอกนะคะ ออกจากศูนย์เบนซ์เลยเนาะ กุญแจครบสองดอกนะคะ เปิดฝาท้ายตรงนี้ได้เลยค่ะ ข้างประตูตึ๊ดเซลล์ฝนลองให้แล้วเนาะ โอเคค่ะ เปิดได้ แต่ประตูท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้ไม่ได้เป็นไฟฟ้า ข้างหลังก็กว้างนะคะ สะอาด ไม่มีริ้วรอย ไม่มีการแกะแงะใดๆ แต่ฝนลืมยกตัวนั้นให้ แต่ดูแลก็ครบคันนะคะ ลืมยกตัวนั้นให้ เออ แต่คันนี้ไม่ได้เป็นประตูไฟฟ้าเนาะ เออ เนาะ ฝนก็เพิ่งเห็น เพิ่ง เพิ่งรู้นะคะ ไปค่ะ ไปที่เครื่อง นี่โชว์เปิดไปเลยค่ะ มือเดียว อ่า เพราะว่าเบนซ์เขาเป็นโชค <laughs> เขาเป็นโชค สามารถเปิดมือเดียวได้ไม่เหมือนกระบะ โอ้โห ยกไม่ไหวเลยนะคะ คือน็อตไม่เคยขยับค่ะ น็อตไม่เคยขยับนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยแงะ เครื่องเดิมค่ะ คันนี้ขับดีนะคะ เซลล์ฝนลองให้อีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ ขับดีไม่มีกระตุกกระตักช่วงล่างแน่นนะคะ ไม่มีอุ๊ดอิดออดอะไรเลยนะคะ ไปค่ะ ราคาคันนี้นะคะ เออ เครื่องเบนซินนะคะ เบนซิน พันหกร้อย นะ อ่ะ ฝนแถมตรงนี้ให้อีกนิดนึง จากที่ฝนเคยเจอประสบการณ์ตรงเนี้ย เบนซ์น่ะชอบแตก ชอบเป็นรอยแตก ถ้าเป็นปี สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ขึ้นมาเนี่ย ชอบ ชอบแตกนะคะ เส้นหนึ่งอ่ะ เกือบ สองหมื่น เนาะ สองสามหมื่น แต่คันเนี้ยไม่แตกเนาะ แล้วก็เดินผ่านมาที่ฝาถังน้ำมันนะคะ ไม่เคยเปิดให้ดูเลยคันไหนคันนั้นเนาะ คันนี้ก็เปิดซะหน่อยเนาะ เติม เอ่อ เอ่อ เบนซินนะคะ โซฮอลเก้าห้านะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้ ราคานะคะ หน้าเต็นท์ฝนขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน นะคะ วันนี้ฝนไม่ขายนะ เจ็ดแปดห้า ฝนขายแค่ เจ็ดสามห้า แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปี สองพัน สองหมื่น กิโลนะคะ สนใจ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เข้ามาดูรถก่อนได้ค่ะ ที่รถบ้านเฮงเฮงสอง ถนนกัลปพฤกษ์บางแค เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดเข้ามาหาเซลล์ฝนได้เลยค่ะ